พวกเราคือนางฟ้าวิ่งที่ไร้เทียบทาน สวัสดีครับสาวๆสกาย <laughs> เป็นแบบนี้ทุกกะทีเลย เราจะกินเฟรนช์ฟรายเป็นอาหารเช้า เราจะต้องทำให้มันสุกเสียก่อน ฉันจะลองใช้สายฟ้าฟาดดูก็แล้วกัน อ่า เรียบร้อยละ สวัสดีจ้าไอซ่า ฉันทำอาหารเช้าเสร็จแล้ว เยี่ยมมากเลย อยากจะดื่มโค้กกันไหม เดี๋ยวฉันจะทำเครื่องดื่มสำหรับทุกๆคนเลย คอยดูสิ ว้าว ขอบใจจ้า นี่พวกเธอกินอาหารเช้ากันอยู่เหรอ เฟรนช์ฟรายเย็นจัง ฉันจะอุ่นให้มันร้อนขึ้นอีกนิดนึง อย่านะอย่า ขอร้องล่ะ อุ๊ย โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ มันก็แค่กรอบเอง เหลืออยู่หนึ่งอันเหรอ บีอาทริก เอาบ้างไหมอะ เราไปเรียนสายกันแล้วนะ รีบไปกันเถอะเร็วๆเข้า สวัสดีครับ อาจารย์ดาริง สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่มหาลัยนางฟ้านะ พวกเธอเธอมาสายกันอีกแล้วนะ ขอโทษด้วยนะคะ อาจารย์ดาริง เอาล่ะ เอาล่ะ นี่คือเพื่อนใหม่ของพวกเธอจ้ะ
หืม
เขามีนามว่าสกาย ว้าวว้าว โอเค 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 สาวๆ กลับไปนั่งที่ของพวกเธอได้แล้ว สวัสดีจ้า สกายจ้า สกายจ๋า ยินดีต้อนรับนะ เรามาเริ่มเรียนกันได้แล้วเด็กๆ ฮะ เป็นอะไรไปหมดกันล่ะเนี่ย กระดานอยู่ทางนี้ นี่ เอาล่ะ เห็นที่จะต้องย้ายที่กันสักหน่อยแล้ว
Hmm.
สกายจ๊ะ หนูมานั่งที่แถวหน้านะ ทีนี้ทุกๆคนก็จะหันหน้ามาทางกระดานแล้ว งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะทำแบบทดสอบกันนะ ดูซิว่าพวกเธอมีความรู้เรื่องเวทมนต์กันมากแค่ไหน โห อะไรกันล่ะเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยสักนิด
หืม
เฮนี่ สกายจ้า สกายจ๋า ฉันจะช่วยนายเอง คอยดูนะ หูฟังแค่นี้จะช่วยผมได้ยังไงกัน
หืม
เด็กหญิงไอซ่า ห้ามใช้หูฟังระหว่างสอบ เดี๋ยวอาจารย์จะยึดเอาไว้ก่อน อุ๊ย ดูสิ นี่มันเสียงอะไรกันแน่เนี่ย
หืม
ไหนไหนลองฟังดูสิ อ้า โอ้ ผ่อนคลายดีจังเลย ว้าว ได้ผล อันนี้เธอเอาไปลอกได้เลยจ้ะสกาย ขอบใจมากนะไอซ่า อะไรกันเนี่ยไอซ่า ขี้โกงนี่นา เราไปกันดีกว่า บายบายนะคะ อาจารย์ดาลิ่ง โอ้ สกาย ขอบใจนะไอซ่าเธอใจดีจังเลยครับ เพื่อนๆจ๊ะเบาๆกันหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรแล้วอาจารย์ยังหลับปุ๋ยอยู่เลยสกายจ๊ะสกายจ๋าดูนี่สิจ๊ะนายอยากจะลองจุดไฟดูไหมอะน้อยแน่เอาได้เลยสกายจ๊ะเธอชอบสายฟ้าของฉันไหม นี่นี่นี่สกายดูสึนามิจิ๋วของฉันสิ ว้าวว้าวสุดยอดมากเลยครับ อะไรกันเนี่ยแล้วมหาสมุทรหายไปไหน อ้าวอย่างนี้นี่เอง สาวๆเอาเวทมนต์มานี่เดี๋ยวนี้เลย บูมเบียทริก แล้วก็เธอด้วยไอซ่า พวกเธอจะได้คืนทีหลังหลังจากสอบเสร็จแล้ว แต่แต่แต่ว่าอาจารย์คะพวกเราทำเสร็จกันแล้วค่ะ โอ้สกาย หล่อสุดๆเลย เรียกได้ว่าแฟนในอนาคตของฉันเลยนะเนี่ย สวัสดีจ้าสกายสบายดีไหมคะ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างล่ะจ้าสกาย โอ้สวัสดีครับทุกๆคนพวกเธอก็น่ารักดีนะแต่ว่าฉันจะต้องไปแล้วล่ะอย่าไปนะคะอยู่กับพวกเราก่อนเธออ่านอะไรอยู่เหรอเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิ นี่มันอะไรกันปะปะปะเปล่าค่ะอาจารย์เราก็แค่คุยกันเฉยๆค่ะ ไหนตรวจแบบทดสอบกันหน่อยสิว้าวดีมากไอซ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากบูมบีอาทริกแย่มากฮ่าฮ่าไงเป็นงั้นไปได้ล่ะคะอาจารย์ส่วนเธอได้เกรด A บวกจ้าสกายไม่เห็นจะยุติธรรมเลยขอบคุณครับอาจารย์ไกลๆก็รักสกาย ฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้าย ว้าวว้าวเขาช่างแข็งแรงจริงๆเลยอะ บึกบึนและทรงพลังสุดๆ สวัสดีจ้าสกายเธอเก่งจังเลยอะ เธอคงต้องออกกำลังกายเยอะมากแน่ๆเลยใช่ปะ บ้านหนักเกินไปอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันช่วยนายเองเอาเอาโอ๊ยร้อนจังเลยมือของฉันพองหมดแล้วเนี่ยโอ้ยขอโทษทีจ้าโอ้แล้วเมื่อกี้มันอะไรกันว่าไงไอซ่า เป็นอะไรไปน่ะสกายไม่สบายอย่างนั้นหรอ ผมก็แค่เจ็บคอนิดหน่อยนะครับ
Hmm.
เธอจะต้องดื่มชาร้อนๆแล้วล่ะสกายเดี๋ยวฉันจะอุ่นแก้วให้นะอันนี้จ้าเสร็จละขอบใจนะบูมฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยล่ะ เธอรักษาคอฉันฉันดีใจมากเลยค่ะที่ได้ช่วยน้อยแน่ยายนั่นขโมยแฟนของพวกเราไปทำแบบนี้ได้ยังไงกัน เลิกเรียนได้แล้วเด็กๆแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ บีอาทริกครับอ่านข้อความผมด้วยนะครับ
Hmm.
เขาส่งข้อความให้ฉันเหรอ เขาอาจจะอยากเดทกับฉันก็ได้นะ วันนี้ฉันโชคดีจริงๆเลย ความฝันของฉันเป็นจริงแล้วมีความสุขที่สุดในสามโลกเลยแต่ว่าฉันไม่มีฉันไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นหรอก ฉันจะต้องเตรียมตัวไปออกเดทซะหน่อย ฉันจะทำให้น้ำร้อนขึ้นนะบีอาทริกเอ๋ย น้ำร้อนจัง ใครทำกันละเนี่ยสงสัยว่าจะเป็นบูมแน่เลย แต่ว่าสกายนั้นรักฉัน อะไรกันเนี่ยเขาแค่ขอยืมสมุดการบ้านอย่างนั้นเลย หวัดดีบูม บูมเธอไม่รอดแน่ ดูเธอซะก่อนสิเธอวอนเองนะจะบอกให้พอได้แล้วทั้งสองคนหยุดเลิกทะเลาะกันเพราะผู้ชายได้แล้วไปถามเขาดีกว่าโน่นสกายได้เวลาเลือกแล้วนะเธอชอบใครเลือกมาเลยบอกความจริงกับพวกเรามาเดี๋ยวนี้เลยนะเพื่อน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 ครับพวกเธอเข้าใจผิดกันแล้วนะครับพวกเธอก็น่ารักทั้งสามคนนะแต่ว่าผมมีแฟนอยู่แล้วครับ เธอคนนั้นก็คือสเตล่าครับสวัสดีจ้าที่รัก ป๊าป๊าเราไปกันเถอะเนาะ <laughs> เศร้าจัง วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดในสามโลกเลย มีใครอยากจะกินเฟรนช์ฟรายอีกบ้าง
หืม
เราจะใช้เฟรนช์ฟรายไหม้ให้เป็นประโยชน์ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เยสเตล่า คุณชอบเรื่องราวนางฟ้าวิงของพวกเราหรือเปล่าบอกพวกเราหน่อยนะว่าคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับบูมไอซ่าหรือว่าบีอาทิกระจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ